ผมถือว่าท่านได้เบาะแสแล้วครับ นี่นี่ประเด็นนะครับที่เต็มนะครับ
มาด้านนี้มา
อันต่อมาครับ ทางคุณช่อนะครับคุณช่อขออนุญาตเรียกคุณช่อนะครับ ทางคุณช่อสอบถามเรื่องของการส่งหมายไปที่วันที่เจ็ดตุลาครับเราส่งหมายไปที่กองการต่างประเทศเพื่อให้ส่งอินเตอร์โพลแล้วครับขอหมายแดงครับ
ที่ประชุมคณะกรรมาธิการได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งดำเนินการชี้แจง
กินนี่คือต้องกินของดีนะ นี่ต้องกินอย่างนี้นะคะทุกคน
กระบวนการติดตามตัวผู้ต้องหาที่เดินทางออกไปต่างประเทศให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าคดีใกล้จะหมดอายุความแล้ว
ซองละยี่สิบเก้าบาท
แล้วก็แสดงความเป็นห่วงสถานการณ์ในพื้นที่นะครับเกรงว่าถ้าคดีหมดอายุความแล้วจะไม่สามารถกลับไทยได้เลยอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่
เอาอย่างอื่นมาไม่กินนะจ๊ะ
ที่มีความขัดแย้งดีกว่า
กินแล้วก็อาเจียน
ขณะที่ประธานคณะกรรมาธิการฝากไปถึงสิบสี่ผู้ต้องหา โดยเฉพาะพลเอกพิสารค่ะ หากคดีตากใบหมดอายุความจะรับผิดชอบอย่างไร ก่อนระบุว่าเป็นความสำนึกของแต่ละคนว่าจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ก็กินอันนี้ ลูกก็กินอันนั้น
ไม่มีข้อกฎหมายใดที่จะตอบแทนเรื่องนี้ได้
แม่กินข้าวเหนียว
และควรมอบตัวสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม แต่กลับหันหลังเพื่อให้ขาดอายุความ
กด ลูกกินอาหารอร่อยมากๆ ส่วนแม่กินข้าวเหนียวนะคะ วันนี้เราก็มากินอาหารกับลูกชายคนหล่ออีกเหมือนเดิม อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวดำ อร่อยเหมือนกัน พัดลมลมพัดลมมันดังเย็น น้ำลูก น้ำ ไม่มีใครแย่งเลยของแม่ อันนี้เป็นไส้กรอก อย่ามาออกใส่ชามแม่ ไส้กรอก อร่อย ให้กินแค่วันละซอง หรือไม่ก็ ซองหนึ่งกินสองคน แล้วก็บางวันก็ไม่ได้กินค่ะ แม่กินทุกวันค่ะ อาหารเปียก ไม่นั้นอ่ะ เขาจะไม่กินอาหารเม็ด เขาจะติด กินกับแม่ด้วยไหม เอาไหม อันนี้เอาไหม เอาปะ <laughs> ดมดูแล้วไม่ใช่ <laughs> กินปะ ไม่ใช่ <laughs> อืม เกลี้ยงชามเลย เดี๋ยวไปล้างชาม กินเสร็จไปแล้วเหรอ อร่อย เป็นว่าอร่อยนะ เกือบหมดเลยเรียงหมดเลย อร่อยมากๆอร่อยมากๆใช่ไหม แม่ก็อร่อยมากๆข้าวเหนียวดำ แล้วก็ อยู่คนเดียวนะ กินอะไรก็ง่ายๆ ไส้กรอกวุ้นเส้นเจ้านี้ก็อร่อย ต้องใช้บัตรคิวเลย รอไม่ไหว แล้วก็มีผัก มีผักแหนม ใช่ไหม อืม ดูลูกกิน แวววับจับตา แต่แม่ให้กินได้แค่นั้นนะลูกเนาะ อิ่มมากมันก็อ้วน อืม รับปากรับปาก ข้าวเหนียวดำนี่พวกหนูอร่อยเหมือนกันนะ แต่ก่อนสั่งแต่ข้าวไรซ์เบอร์รี่มากิน ผักกรอบกรอบ เขาแช่น้ำแข็งตลอดเลย อืม ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อน เออ ไม่ใช่ <coughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช็อกโกด้วยนะ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ กดไลค์ด้วยค่ะ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เป็นอาหารน้องช็อกโกนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ